พูดว่าหล่อนเป็นคนอารมณ์ร้อน เราจะพูดแบบไหนดี การที่เป็นคนอารมณ์ร้อนนั้นหมายถึงว่าเขาสามารถที่จะโกรธอะไรง่าย ๆ กับสิ่งเล็กๆน้อยๆก็โกรธได้ หรือเขาเป็นคนที่อาจจะไม่สามารถควบคุมหรือจัดการอารมณ์ตัวเองได้จากความโกรธหรือจากความหงุดหงิดอะไรประมาณนี้นะคะ พอเราเข้าใจความหมายของอารมณ์ร้อนแล้ว เรามาดูนะคะว่าประโยคง่ายๆ ที่เราจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันที่สามารถจะกล่าวถึงคนที่อารมณ์ร้อน เราจะพูดแบบไหนนะคะ ถ้าเราจะหมายถึงผู้หญิงเราก็เป็น hon ผู้หญิงเราก็จะบอกว่า Hon är lätt att bli arg. Hon är lätt att bli arg. เธอเป็นคนที่โกรธง่ายมาก หรือ Hon kan bli arg lätt. Hon kan bli arg lätt. เธอเป็นคนที่โกรธง่ายมาก แม้กระทั่งเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆ Hon blir lätt arg över små saker. Hon blir lätt arg över små saker แปลว่าหล่อนน่ะเป็นคนที่โกรธได้ง่ายมากแม้แต่เป็นเรื่องที่เ